ครับผมก็สำหรับเพลง Congratulations นะครับผมเป็นเพลงของหักครับผมคือต้องบอกกันว่าผมเป็นคนที่รู้สึกว่าผมมีประสบการณ์ทางด้านการอกหักเยอะกว่าความรักครับผมผมเลยเลือกที่จะทําเพลงนี้ออกมาเป็นในแนวเพลงอกหักครับผมแต่ว่าผมชอบการอกหักแบบฟ e ลกู o ครับแบบที่ไม่ไม่ได้ร้องไห้หรือว่าฟูมฟายครับผมเราเลย ทำออกมาเป็นเพลงการเกรทเชชันที่เหมือนกับว่าเราเข้าใจในความรักเข้าใจในซิจิวชันต่างๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะนอกจากเอ้เลือกที่จะอะไรเลืเอกที่จะยินดีกับเขาแทนที่จะร้องไห้กับเขาแล้วกันละครับอตามเนื้อเพลงเลยไหมคะเป็นวงงานตรงงานแต่งเขาเพาะนั้นเลยขนาดนั้นเลยไหมคือ,อมันมันก็มีม,าามันก็มีจา,าจากประสบการณ์จริงประมาณ80%แล้วผมแต่ว่ามันก็มีส่วนที่แบบพี่ทอยเขาช่วยแต่งช่วยเขียนขึ้นมาเพื่อทาให้เนื้อเพลงมันเนี่ยมีความ สลัดสวยแล้วทำให้คนย้ายงานมากยิ่งขึ้นเยวยละกันครับเคยคิดไหมว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องเป็นวมงกานแฟนกลั้ลความรู้สึกเป็นเหมือนในเอ็มวีผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ที่น่าจะอาจจะดีนะผมว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเราทั้งสองคนก็เคยมีความทรงจําดีๆร่วมกันมาละกันครับผมเราก็เหมือนว่าเราแค่ไปแสดงความดีๆเขาได้เห็นเขาไปเติบโตได้เห็นเขาไปไอยู่ที่ที่ท,ที่ที่เขาควรจะอยู่ละกันครับผ,ผมไป แฮปปี้ิจริงๆเขาแล้วมาร่วมงานกับพีทอยได้ยังไงครับป็นจีบเขายัางไงไปคุยกับเขายัางไงคือพี่ทอยน่ารักมากคือตอนแรกเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ทอยก่อนนะครับผมเราก็แค่เสนอโปรเจกต์กไปหรือว่าเล่าสตอร,รี่เล่าแนวเพลงหรือว่าสไตล์เพลงที่เราอยากทําไปแต่กลายว่าพี่ทอยสนใจพี่ทอยอยากทําให้พี่ทอยก็เลยแบบมาทําให้เลยเราก็รู้สึกขอบคุณพี่ทอยมากๆที่แบบน่ารักมากและเก่งมากพี่ทอยคือคือไวมากแป๊บเดียวเกือบ เพลงเสร็จออกมาแบบได้ได้ไดฟังเดโมแรกภายในแค่ประมาณ3-5ถึงวันเราๆนั้นเองครับผมโพี่ทอยคือแบบสุดๆเลยแต่กลับรู้ที่ไหมว่าพีา่ทยอยฮอตมากนะใช่ครับผมได้ยินมาว่าแบบพี่ทยอยฮอตมากเพราะว่าก่อนที่แบบเราจะมีโอกาสได้ทำเพลง Congratulation กับเขาเนี่ยคือเขามีโปรเจกต์กับศิลปินคนอื่นๆหลายคนมากๆแต่ว่าพี่ทอยเนี่ยเขาก็ยอมที่จะสละเวลาตรงนั้นเนี่ยเพื่อแบบมามาทำเพลงกับเราก็ขอบคุณมากๆของพี่ทอยจริงครับ มีท่อนแรปด้วย <S <S ใช่อันนี้ยังไงคือทุกคนได้เห็นว่าท่อนแรปในเพลงนี้เนี่ยจะมีกลิ่นอายความเป็นเด็กทอยแบบชัดมากคือถ้าเกิดใครได้ฟังเนี่ยกคนจะร,รู้ว่าพี่ทอยโปรดิวแน่นอนใช่ใช่ก็คือดีดีมากแล้วคือสไตล์ไม่ว่าจะเป็นโฟล์หรือว่าอะไรต่างๆของท่อนแรปสไตล์<อ>พี่ทอยก็คือตามเพลงเลยครับแล้วในฐานะคนร้องรู้ชึวยังไงบ้างกับเพลงนี้<ร>ถ้าถามว่าเอาจริงๆถามว่าในฐานะคนร้องยากไหมย,ยากครับ แต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยมูทเพลงด้วยฟิลเพลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทําให้เรารู้สึกแฮปปี้ที่จะร้องแล้วกันอยากจะร้องเพลงนี้ครับมันสื่อสารมาตรงความรู้สึกที่เราให้โจทย์ที่ทอยเข้าไปเลยนะคะใช่ครับผมเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็เป็นเป็นคนแชร์ประสบการณ์จากประสรบการณ์ของเราเองด้วยแล้วคือพี่ทอยเขาก็เอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปย่อยมาเป็นเพลงออกมาเป็นคอนเทนชันส์ก็ครบครับครบถ้วนครบถ้วนเอ็มวีก็เป็นชามาเล่นด้วยแล้วก็ได้ เขาเป็นแว่าออกมาเป็นแบบเหอแบบไฮเลเยอร์เป็นแบบนักเล่าระพายออกแบบไ็พยสาวใช่อันนี้อันนี้เป็นไอเดียของพี่ภูมิกับครับคือพี่นี่พี่พี่เน็ตครับผมพี่เน็ตเขาเสนอมาว่าคือ m อโอหักในประเทศไทยเนี่ยมันมีมีเยอะเยอะมากมีหลาย MV มากครับผมแต่ว่าเราจะทำเอ็มวีโอหักยังไงให้ออกมาที่แตกต่างจากคนอื่นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนตาซีเนี่ยมันน่าจะว้าวดีและให้เป็นบริบทแบบเป็นมือปราบผี กับผีที่มาลักกันเองอะไรอย่างเงี้ยซ,ซึ่งซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็เลยเลือกเลทีล่จะนำสองสองสองคนนี้มาเล่าแล้วกันครับอกหักกระแทงอกไปเลย <c oughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนี้นเราเราไม่กล้าแทงเขาไงครับใช่บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาดู<ช>เอว<อ>ีพร้อมกับแฟนแบบน้อยดีใจดีใจมากเลยว,วันนี้คือแฟนคลับเอาจริงผมไม่คิดว่า พี่พี่แฟนคลับจะให้ให้การตอบรับดีมาเยอะมากในขนาดนี้ครับผมงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ยอมสละเวลามาให้กันความรู้สึกแรกที่เห็นทีจอของการงานเป็นยังไงคะตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงไม่ไม่เคยมานั่งดูเอ็มวีกลางแยกอะไรแบบนี้เหมือนกันครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ทำให้บรรยากาศวันนี้มันเกิดขึ้นด้วยครับนี่เราอยากจะฝากแฟนกับเพลงนี้บ้างโอเค ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Congratulations นะครับผมยินดีกับเธอนะครับก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมทุกออนไลน์ทุกเอ้ยทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ MV นะครับสามารถรับชมได้ที่ช่องทาง YouTube คร Club Canal นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปไปไหนมาไหนด้วย BTS เนี่ยก็สามารถรอดู MV ของบน BTS ได้น,นะครับเดี๋ยวมีให้รับชมเร็วๆนี้ร้อยล้านวิวในทีวันนี้ สักล้านก่อนเอาเอาสักล้านก่อนขอขอสักล้านแรกก่อนละกันครับผมยังไงก็ฝากสามชั่วโมงไม่อยากคาดหวังเอาเป็นว่าก็ฝากไปฟังไม่ฝากไปอุ้ยวันนี้ครบกั้มมาเยอะมากฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับผมยังไงก็เอาให้ไม่ต้องรีบแล้วกันก็เรื่อยๆครับผมอยากฟังก็ฟังอยากฟังตอนไหนก็ฟังครับผมอะไรเนอกเพลงไหมคะถ้าสมมติจอวิวดีมีวีชั้นจะให้ชั้นจะให้ ทบทวีวิวจะมีอะไรใหดูเพลงยังคร,รับยังไม่มีครับผมแชรเลนช์แชรเลนช์อยากให้ทุกคนไปดูอยากให้ทุกคนชอบที่เพลงกันมากกว่าครับผมอยากให้ทุกคนฟังเพลงแล้วรู้สึกชอบมากกว่าครับผมอะไรอีกอย่างนึงที่จะคอนเทนต์นิชชั้นละครละออนจันจะได้ดูแลรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นถึงกับเพลงใช่ครับผมก็จะมีละครชุดดวงใจเทวพรมนะครับออนแอร์ช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคม ครับผมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเลับเรื่องแรกเรื่องเราอาจารย์นะครับทุกคนด้ครับเราเปิดมาเลยเราแบบมีความที่การตื่นเต้นกดดันขนาดใช่กดดันกดดันครับผมด้วยความที่แบบเราเป็นเรื่องแรกด้วยแหละครับเราเลยรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเป็นกันชนแล้วกันเป็นกันชนให้สี่เรื่องที่เหลือก่อน่ครับใช่รอรอรับฟีดแบ็กเพื่อเพื่อรอดูฟีดแบ็กเรื่องเราต่อไปด้วยครับผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ เหมือนกับจะถูกกับอะไรแฟนตาซีแฟนตาซีนะเพราะว่าเราอาจารย์ก็มีความเป็นแฟนตาซีใช่แอคชั่นด้วยแฟนตาซีด้วยโรแมนติกด้วยคอมเมดี้ด้วยคือเราอาจารย์เลยวย่าครบครบรถมากผมว่าใครที่ชอบหนังแนวแบบเขาเรียกแอดเวนเจอร์ผจญภัยนิดนึงไม่ไม่ได้เครียดมากหรือว่าไม่ได้ไร้สาระมากจนเกินไปผมว่าเราอาจารย์ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับกดดังไหมเพราะว่าเป็นเป็นละครเ,เรื่องแรกที่เปิดเป็นซีร<ผ>ีส<ผ>์ค่ะคนดัน กดดันมากครับเพราะอย่างที่บอกคือเหมือนว่าเราเราก็จะต้องเป็นเป็นตัวชิมลางเป็นตัวชิมรางให้กับสี่เรื่องก่อนถ้าเกิดสมมุติเราเปิดมาปังหรือว่าเปิดมาดีทุกคนให้การตอบรับดีเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เนี่ยคนดูเพิ่มเยอะขึ้นแน่นอนอ่ะแล้วละครจันเนี่ยดียังไงบอกโอ้โดีที่มีผมกับน้องจีน่านั่นแหละผมว่าผมว่ามันเป็นละครที่ครบรถครับผมคือเราสามารถ ได้เห็นทั้งชีวิตในพาร์ทในเมืองหรือว่าพาร์ทที่แบบตัวเป็นคุณชายหรือว่าตัวที่เป็นพาร์ทที่แบบเราได้เข้าอยู่ในป่าหรือว่าช้ชีวิตแบบเอเวนเจอร์จนภัรเลยทุกคนจะได้เห็นมุมของตัวคุณปูทะเน่แล้วก็รอจัดแน่นอนครับบูด้วยครับบูทุกที่ครับบูตั้งแต่ในเมืองบูตั้งแต่บริษัทบูตั้งแต่ออฟฟิศไปเรื่อยๆจนถึงบูในป่าบูในถ้ำอะไรคือบูทุกที่ครับอ่ารอติดตามครับผมรอี่ลงลงแรง ใช่เพราะในเรื่องเราเป็นเจ้ของห้างนะคร<ช>ับเราก็อาจจะมีเรื่องของกบฏอะไรแบบตามล่านิดนึงประมาณน,นั้นครับพแม่เรากป็นเนเจอร์มาใช่ครับผมชอบชอบชอบครับอาจเตรียมในกระแสตอนนี้คือมันเริ่มมีแบบตัวอย่างออกไปบ้างแล้วกระแสคนเพื่มมาถึงตัวคุณครูว่ายังไงบ้างก็เท่าที่อ่านก็ ดูชอบพูดถึงเรื่อง right ความคลั่งรักของคุณรูนะครับเขาชอบพูดถึงเรื่องสายตาเรื่องแบบอะไรเงี้ยแบบดูคลั่งรักอะไรนี้ก็จริงครับคาแรคเตอร์ของคุณรูจริงก็เป็นคนคลั่งลักรอาจารย์แบบนั้นแหละครับผมทุกคนเข้าใจถูกแล้วเตรียมรักเตรียมมีอะไรจะฝากบอกทีมคุณรูไว้ยังไงบ้างทิ้งคุณรูครับก็เอาใจช่วยแล้วกันครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเรื่องรอจันเรด้วยแล้วกันครับผมใครที่รักในใครที่เป็นแฟนนิยายแล้วกันใครที่เป็นแฟนนิยายของโดนใจเทลคมเนี่ยผมว่า ในละครเนี่ยก็จะมีอาจจะปรับบทให้มันเข้าขอายุสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะมีความแฟนตาซีมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่เป็นแฟนนิยายก็สามารถรับชมละครได้ด้วยนะครับผมรับรองสนุกแน่นอนคนดูจะต้องรู้สึกยังไงกับความคลั่งรัล้ของผมล่ะจิกหมอนลนะ่ะจิกหมอนไหม,มก็ให้พี่ดูกันเองแล้วกันครับผมให้รู้งันเองครับใช่ไหมคะขอบคุณครับ เออให้ให้เปอร์เซ็นต์ความรักเราตของคุณภูเท่าไหร่อ่ะถ้าตัวคุณภูนะครับผมให้เต็มร้อยเลยแล้วกันจริงๆเพราะว่าคุณภูเนี่ยเป็นคนที่อะไรก็ละอเพราะว่าว่างี้ดีกว่าอะไรอะไรก็ละอจัดแล้วของกับคณะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ร้อยนะร้อยนะร้อยทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองข้างหลังผมไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากฟัดอาซาอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นแฟนอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นคนที่แบบ คือกับเปรียบเปรียบความอารักตัวเองกับอาชาอาชาเหรออ่าใช่ครับผมร <นา S 2> ู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติแบบสมรักหรืออะไรสักอย่างเนะี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะขังเป็นระดับนึงแล้วคือเห็นหน้าแล้วคือแ้วจะฟันอาชาอร่อาใชา่ครับตัวตัวมันนุ่มๆอ่ะตัวนิ่มๆนหน้าฟันหน้าฟันไม่ได้ไม่ได้มีความทั้งรักในแบบ เจอคนที่ชอบเวลาอ๋อยังครับยังไม่เจอครับผมอันนี้มืออาวุธใช่ไหมั้งใจทั้าไม่ใช่ราชาอะไรนะทั้งไม่ใช่ราชาทั้งไม่ใช่ราชาก็น่าจะเป็นคนข้างรักนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าขนาดแมวผมยังแบบข้างรักข้างฟันเลยข้างฟันเลยครับใช่วัฒนธรรมาผู้ใดเขาถามผมวัฒนธรรมผู้ใดคะที่จะได้เห็นความข้างรักโอ้ไม่รู้เลยรับรอติดตามโอเคไหยคะทุกคนโอเคขอบคุณครับ はいました。